HYDE ภาพยนตร์ที่ถูกสร้างขึ้นจากนวนิยายคลาสสิกของโรเบิร์ต หลุยส์ สตีเวนสัน โดยมีผู้กำกับดังอย่างริดลีย์ สกอตต์และนักแสดงนำโดยจอห์นนี่ เดปป์ในบทบาทหมอไฮด์โดยเรื่องราวเกิดขึ้นในกรุงลอนดอน ยุค หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ โดยมีตัวละครหลักคือ ดรเฮนรี่ แจ็คเคิล นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แต่มีปัญหาในจิตใจของเขา เขาหมกมุ่นอยู่กับการทดลองทางวิทยาศาสตร์เพื่อแยกส่วนที่ดีและส่วนที่เลวออกออกจากจิตวิญญาณของมนุษย์ แต่การทดลองของเขาได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อเขาได้สร้างตัวตนอีกคนหนึ่งขึ้นมา นั่นคือเอ็ดเวิร์ด ไฮด์ซึ่งเป็นตัวตนที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ความโหดเหี้ยม และความไร้ศีลธรรม ไฮด์เริ่มออกอาละวาดและก่อคดีฆาตกรรมไปทั่วเมือง ทำให้กรุงลอนดอนต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว เมื่อเส้นแบ่งระหว่างนายแพทย์ผู้ดีและฆาตกรตัวร้ายเริ่มเลือนลาง ดรเจคเคิลต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ความชั่วร้ายนั้นไม่ได้อยู่แค่เปลือกนอก แต่ได้ฝังลึกอยู่ในตัวตนของเขา และเขาต้องหาทางหยุดยั้งไฮด์ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และก่อนจากกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดหัวใจ และกดติดตามให้ช่องอวยหนังด้วยนะ ขอบคุณครับ